โดยนายสุขุมวงศ์ประสิทธิ์ประธานเครือข่ายบ้านยุติธรรมได้ยื่นหนังสือถึง
ตอนนี้ช่องเจ็ดสีกำลังเสนอข่าวอยู่นะครับ จบข่าวก็จะเข้าสู่การถ่ายทอดสดเลยนะครับ
สระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคได้แล้วที่ facebook.com/independent
จากนี้ไปรับชมถ่ายทอดสดการแข่งขันชกมวยจากจังหวัดสกลนครค่ะ
สมัครแล้ว ค่าเบี้ย
โลกเก้าชาติต้านภัยยาเสพติดศึกปูนอินทรีสถานโลก จากเวทีมวยชั่วคราวสนามกีฬาอำเภอสว่างแดนดิน สนามบินเก่า ศึกปูนอินทรีสถานโลก จากเวทีมวยชั่วคราวสนามกีฬาอำเภอสว่างแดนดิน สนามบินเก่าจังหวัดสกลนคร พบกับนักมวยชาวฟิลิปปินส์อยู่ทางด้านมุมน้ำเงิน เบิร์สจิมมี่ ขณะนี้นักมวยทั้งคู่พร้อมแล้วนะครับแต่ว่าเราไป
ใส่กันเลยครับยกแรก ไม่รีรอนะครับ โอ้โหครับ ออกหมัดก็ไม่หยุดเลยนะครับนี่ แม่ไม่ดูเชิงครับใส่กันเลยครับ โอ้โหดูกันชุด โอ้ไม่หายใจหายคอกันเลยครับ ฮุกขวาสวนไปนะครับจิมมี่ โอ้โหฮุกขวาสามารถไปครับ โอ้โห จากที่สกลนครนะครับเป็น ขอบคุณเลิฟแลนด์ รัดกลุ่มนะครับแล้วก็หาจังหวะตอบโต้ได้หนักหนักแรงๆเหมือนกัน เป็นคู่ คือคุณสาลานะครับสุพนัททักคนทองอีก 2,000 บาทครับถ้านอกได้ก็เล่นน้ำเจนตรงเอวครับโอ้กรรมการน็อกอัพ ดูแล้วนี่
ของกีฬานะครับเป็นเรื่องของกีฬา
ก็แล้วดีๆสมศักดิ์นี่ยังประทับใจกันอยู่เลยนะครับในชนะที่เป็นสนามสมศักดิ์
ใช่ครับถือว่าเป็นช็อกโลกนะครับช็อกโลก ช็อกโลกที่
เอาพยายามกันดูครับโอ้ยเอาเลยโอ้โหคุณขวาไป
มอบให้นะฮะยกขี้ครับส่วนกาแฟโอทีนั้นยกคู่
ขอต้องเชียร์ลงมาแล้วครับหมอจิมมี่
สว่างพันแท้ครับให้กำลังใจชัยมงคลใจร่มนะครับพี่น้องที่เคารพครับดังๆเลยครับ แล้วว่าสิจัดมวยพี่น้องได้เบิ่งกัน เศร้านี่เอาให้ดีมากเรื่องนายตายก็ยากมันดอก
นายบุญส่งเตชะมณีสถิต ประธานกิตติมศักดิ์นายกสมาคมศิษย์เก่าโยธินบูรณะพลตำรวจเอกปรุงบุญพดุง ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์บริษัทเลิฟแลนด์จำกัดอาจารย์วิจารณ์อินทรรัตน์
ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในนามของชาวจังหวัดสกลนคร และอำเภอสว่างแดนดินเป็นประธานในพิธีเปิดมหกรรมมวยไทยมวยไทยโลก9ชาติต้านภัยยาเสพติดในวันนี้กิจกรรมที่ ทำให้การประชาสัมพันธ์ของชาวจังหวัดสกลนครไปสู่สายตาชาวไทยขอบคุณ ท่านประธานในพิธีและคณะรวมทั้งขอบคุณผู้ให้การ
อยู่ณที่นี้และนั่งชมการถ่ายทอดสดทางแข่งขันอย่าง
มีท่านผู้ว่าราชเลขานุการประธานรัฐสภา ท่านชัยมงคล ชัยรบ ท่านพลตำรวจเอกปรุงบุญประดุง นายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนโยธินบูรณะ ให้การสนับสนุนการแข่งขัน มหกรรมมวยโลก มวยไทย9ชาติสถานโลกในวันนี้ การแข่งขันชกมวย นักมวยไทยได้มีโอกาสได้ มีการ เล่นกีฬา เพื่อที่จะ มีความก้าวหน้า
ท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ชม
ที่คำนะครับ ที่บริการศูนย์กกท ที่2นะครับ